พี่น้องท่านใดที่เจอปัญหาสิ่งนี้นะครับ ต้นมันบ่ใหญ่ ต้นมันบ่สูง ต้นมันบ่งาม ไปฉีดปุ๋ย0-0-60แห้งเต็กแห้งเน็กหนาไปเรื่อย อยากระเบิดหัวมัน แต่ต้นมันสำปะหลังบ่ใหญ่แค่แกนบ่สูงแบบนี้ ถ้าพี่น้องต้องการ อยากได้อยากให้มันสูงลักษณะแบบนี้ ต้นมันใหญ่แบบนี้ แล้วก็ลงหัวไปพร้อมเลย ผมสีแนะนำปุ๋ยสูตรนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบมาพ้ออีกเช่นเคยครับพี่น้องเมื่อนี้ผมเอาความรู้มาฝากพี่น้องที่ ไอพี่น้องท่านใดที่ปลูกมันสำปะหลังแล้ว หัวมันบ่ใหญ่ แต่ก็อยากฉีดระเบิดหัวมันสำปะหลังด้วย0050หรือ0060แล้วก็ต้นมันยังแค่แกนที่นี่เฮ็ดจังไดมันมีสูตรใด ที่จะเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังใหญ่แล้วก็สิเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังสูงไปนำผมจะบอกมันสำปะหลังแปลงนี้ เนี่ยที่ผม เสียพี่น้องเบิ่งเนี่ย แปลงนี่ ผมอยากให้มันใหญ่อยากให้มันสูง บ่อยากให้มันเตี้ยบ่อยากให้มันต่ำแล้วก็อยากให้หัวมันสำปะหลังนี่ใหญ่ไปพร้อมๆกันกับต้นมันสำปะหลังพร้อมเนี่ย เฮ็ดจังใดใส่สูตรใดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน มาคุยเบิ่งหัวมันสำปะหลังนำกันซะก่อนเนาะ ว่าหัวมันสำปะหลังค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานบ่แต่ลำต้นเนี่ยเห็นบ่พี่น้องใหญ่เด้ ลำต้นถือว่าผ่านอ่ะถือว่าใหญ่ถือว่าดี เดี๋ยวที่นี่หัวมันสำปะหลังนี่มันสิตอบโจทย์บ่ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเห็นบ่ไส้เดือนเนี่ย ผมฉีดไอ้ผงดำล้นไร่ผสมไอ้น้ำมัก ไอ้นอกกล้วยเนี่ย ไส้เดือนมันเลยหลาย มาเบิ่งนำกันว่าหัวมันสำปะหลังจะประมาณใด ก่อนที่จะไปลู่ปุ๋ยสูตรนี้ บางคนว่ามันขึ้นต้นขึ้นใบนะมันบ่ลงหัวมันบ่มีหัวดอก บ่จริงเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มีสูตรปุ๋ยคือกันถ้าเฮาอยากได้ต้นเพื่อจะขยายพันธุ์ปีต่อไป แต่ก็อยากได้หัวไปพร้อมเนี่ย เนี่ย เห็นบ่น้อง ถือว่าผ่านเด้ซ้ำนี่ผมบอกเลยถือว่าผ่านตามที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ เนี่ย ทีนี้เขาก็มาเริ่มฉีดระเบิดหัวกันทีเนี่ย มาฉีดให้หัวมันใหญ่ เพราะว่าถือว่าเกณฑ์มาตรฐานละ ซ้ำนี่ที่พี่น้องเห็นตอนนี้ ถือว่าใช้ได้นะ ผ่าน กับอายุมันสำปะหลัง5 เดือน ที่นี่ปุ๋ยสูตรใดที่นี่ เนี่ย13 5 42เนี่ยถ้าเราใส่สูตรนี้ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะ จะได้ทั้งต้น จะได้ทั้งใบ จะได้ทั้งความสูงของมันต้นมันสำปะหลัง แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังใหญ่พร้อมแล้วก็ควบคู่ไปกับหัวมันสำปะหลังพร้อม เนี่ยก็คือสูตรนี้ 3-4 ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตร เนี่ยช้อนแกงพูนๆจักหน่อยก็ใส่3ช้อน ถ้าพี่น้องบ่ตักพูนก็ใส่4ช้อน ผมจะผสมตัวนี้ไปพร้อมเนี่ย แมกนีเซียม เพื่อหยังเพื่อว่าต้นมันสำปะหลังผม มันถือไอ้ ไรแดง เนี่ยผมจะพาพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ช่วงนึงที่มันถือไรแดงกินใบเหี่ยนใบสอยหมดผมเลยใส่แมกนีเซียม มาเฮ็ดให้กลับคืนมาเขียวอีกคือเก่านั่นล่ะผมเลยผสมแมกนีเซียม แล้วก็ผสม ยากำจัดไอ้ไรแดงไปพร้อม ฉีดไปเทื่อเดียวไปเลย นี่แหละคือสูตรนี้เฮ็ดให้ ต้นมันสูงแล้วก็ได้หัวไปพร้อม แต่ก็อาจจะบ่ใหญ่ส่ำกับไป0050หรือ0060แต่ก็ ดีกว่าเฮาไปใส่ตัวนั้นถ้าเฮาใส่ตัวนั้น เฮาก็สิบ่ได้ที่ต้นมันสำปะหลังที่ใหญ่ ที่สูงพร้อมพี่น้องพอเข้าใจเนาะ หลังจากนั้นถ้าเฮาเพิ่งพอใจในต้นมันสำปะหลังเฮาแล้ว ผมสิแนะนำให้พี่น้องไปใส่0050หรือ0060ได้ที่นี่เพราะว่าต้นมันเฮาสูงแล้วนะพี่น้องพอเข้าใจบ่ คือเฮาฉีดช่วงแรกคือให้หัวมันเฮาขยายพร้อมต้นมันเฮาสูงไปพร้อม หลังจากนั้นแล้วเฮาพอใจแล้วนะ เข้า6 เดือน 7 เดือน เฮาพอใจแล้วที่นี่เฮาก็จะค่อยมาฉีด050หรือ0060นะ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วโอ้ต้นมันนี่พอใจละสูงได้การละ งามแล้วเนี่ย คือเฮาพึงพอใจละเนี่ยอยากได้ซ้ำนี่โอเคที่นี่พอ6 เดือน 7 เดือนที่นี่เร่งฉีดเลยบาดนี้0050 0060ใบมันก็จะร่วงหมดเลยทีนี้ ใบมันจะเริ่มร่วงออกไป หัวมันก็จะเริ่มขยายต้นมันก็จะหยุดการเจริญเติบโต มันจะหยุดชะงัก ทันทีเลย มันจะบ่แทงยอดออกมาใหม่มันจะแตกกิ่งได้บัดนี้ พี่น้องพอเข้าใจบ่ นี่แหละกลไกมันสำปะหลังก็จะประมาณนี้แหละ พี่น้องต้องทำความเข้าใจถ้าพี่น้องบ่ทำความเข้าใจกับมันสำปะหลัง พี่น้องก็จะบ่รู้ว่ามันสำปะหลังมันต้องการแบบใดแบบใด บางคนว่าใส่ปุ๋ยทางดินมันก็แม่นครับใส่ปุ๋ยทางดินแล้วคือแล้วไปเลย ก็จบไปเลยถ้าดินไม่ได้ปรับสภาพเลยที่นี่ ต้นมันสำปะหลังพี่น้องจะงามบ่มันก็จะบ่งามครับ เนี่ย คืออย่างที่ผมปลูกนี่บ่เคยปรับสภาพดินเนื่องหลักขี้ไก่แกบบ่เคยใส่ ขี้หมูอัดเม็ดบ่เคยใส่ ปุ๋ยรองพื้นบ่เคยใส่ เนี่ยปลูกแบบบ้านๆปลูกแล้วขุดขายขุดขายแล้วปลูกปลูกแล้วขุดขายขุดขายแล้วปลูกบ่เคยมาปรับสภาพดินจักเทื่อ ผมเชื่อแล้วว่าพี่น้องที่เบิ่งผมคลิปนี้เนี่ย 80% นะ ที่จะปลูกแบบผมโดยที่บ่ปรับสภาพดิน แล้วก็อีก 20% นี่เพิ่นมีต้นทุน เพิ่นสิปรับสภาพดิน เห็นบ่ นี่แหละการที่บ่ได้ปรับสภาพดินมันก็เฮ็ดให้งามได้คือกันหนึ่งรู้จักสูตรปุ๋ย ถ้ารู้จักสูตรปุ๋ยแล้ว มันก็จะงาม หลังจากที่มันงามแล้วเราก็สามารถหยุดได้เพื่อให้มันลงหัวที่นี่ ก็จะประมาณนี้พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่า บางครั้งผมก็อาจจะทำคลิป บ่ละเอียดปานใด พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเอา นี่แหละสูตรปุ๋ยผมบ่ได้จำเป็นต้องยี่ห้อเดียวกันกับผมเด้อ อันนี้ผมซื้อมา80 บาท นี่สารจับใบที่พี่น้องว่าใส่ซันไลต์ อันนั้นดีกว่า เนี่ยสารจับใบผมนี่35 บาทนี่1 ลิตรนี่ นี่แหละประมาณนี้แหละ ปุ๋ยผมก็นี่แหละที่พี่น้องเห็นเนี่ย ทำนี่ อันนี้ก็คือน้ำหมัก บอกเนาะ น้ำหมักจะเป็นสี น้ำตาลแดงๆอยู่ในนี้ก็อันนี้ก็ยากำจัดเพลี้ยไฟลายแดงไทลีแบน อันนี้ก็ล้นไร่ ปุ๋ยผม อันนี้ก็ทุ่งเศรษฐี เนี่ย แล้วก็มันก็มีอยู่แถวนี้ผมเน็บไว้อยู่ <laughs> มันบ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้องที่ผมใส่ ประเภทปุ๋ยนะข้างในก็มีได้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เนี่ย ก็0060นี่เห็นบ่ที่ผมใส่ตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมก็ใส่หลายอย่างอยู่เด้ บ่แม่นว่าผมบ่ได้ใส่เด้พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ